วันนี้ผมจะมาดูคลิป Minecraft ใน TikTok แล้วก็ทำตามมาดูซิว่ามันจะจริงหรือมันจะ fake
เอาล่ะคลิปแรกของเราเขาบอกว่า no way is working โอ้โหเขาบอกว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะเขาเอาไก่มาล่ามโซ่แล้วก็แบบลอยลงมา เอ้ย มันทำได้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โหแล้วแบบเอ้ยลอยได้ตลอดเลยเหรอ โอ้โหไปลองทำกันเลย
เอาล่ะดูเหมือนว่าคลิปที่ react เมื่อกี้นี้จะเป็นการลอยตัวโดยใช้น้องไก่อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะมันจะใช่จริงๆเหรอครับเนี่ยเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะแกผมคนดูฮะป้าไปลองทำกันเลย เอาล่ะผมขอหาสถานที่ดีๆสูงๆหน่อยละกัน เอาเป็นว่าตรงนี้ละกันเทือกเขาตรงเนี้ยเออเหมาะเลยแหละตรงเนี้ยขั้นตอนแรกก็คือวางไก่ไปเลยนะเอิมผมจะวางให้มันเยอะๆเลยนะเนี่ยก็เหมือนในคลิปเลยนะครับผมแต่ผมไม่รู้นะว่าในคลิปเนี่ยเขาวางกันกี่ตัวนะ เอาเป็นว่าวางให้เยอะๆเลยก็แล้วกันโอ้โหมันเยอะขนาดนี้แล้วผมจะล่ามมันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมขอหาเมล็ดก่อนละกันไหนว่าเมล็ดเมล็ดนี่ไงเมล็ดนะครับผมอ่าถือมือขวาไปเลยนี่โอ้มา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 โอ้แล้วดูข้างหลังผมดิโอ้โหน้องไก่ล่มชูชีพ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการโดดกันเลยนะครับผมมาดูซิว่ามันจะได้จริงหรือไม่อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับเอาล่ะว้าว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 เฮ้ยลอยได้จริง ๆ นะครับผมคนดูฮะดูดิไอ้ที่จริงอ่ะมันไม่ลอยอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อกี้นี้นะ ประเด็นอ่ะผมใช้น้ำยาหลอกคนดูนะเมื่อกี้เนี่ยเออคือมันหลอกนะครับผมคลิปเนี่ยดูดิเอาก็เป็นว่าคลิปนี้มัน fake นะครับผมผมไม่สามารถที่จะทำได้จริงๆนี่ครับผมล่มชูชีพ
เอาล่ะคลิปที่สองของเราเขาบอกว่าคุณรู้ว่าเปล่าว่าถ้าวางสายล่อฟ้าไว้แบบนี้ คุณสามารถเดินผ่านได้เว้ยแต่ซอมบี้ไม่สามารถเดินผ่านได้เฮ้ยใช่หรอ
เอโยทุกคนฮะดูเหมือนว่าคลิปที่สองของเรา มันจะเป็นการสร้างเอิมเขาเรียกว่าอะไรประตูบ้านอย่างนี้ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่อย่างนี้นะครับผมอ่ามันจะเป็นการสร้างประตูด้วยแบบเออสายล่อฟ้าอย่างนี้นะครับผมคนดูฮะเออนี่แล้วก็ทุบในส่วนของบล็อกนะครับผมนี่แล้วก็จะวางในส่วนของบล็อกที่แบบเอิมเอาเป็นเอาเป็นฐานละกันนะเออนี่ข้างๆเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นแบบข้างบ้านนะครับผมจะใช้บล็อกอะไรต่อไปก็ได้นะ ผมขอสร้างบ้านก่อนละกันเอาล่ะต่อจากนั้นก็คือการวางเอิมสายล่อฟ้านะครับผมคนดูฮะก็วางไปเลยหนึ่ง สองแล้วข้างบนเนี่ยก็ต้องวางเหมือนกันนะครับผมนี่ข้างบนเนี่ยมันก็จะกลับด้านอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเข้าได้ไหมปุ๊บเฮ้ยเข้าได้ออกได้เหมือนตามปกติเลยนะเหมือนในคลิปเลยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะผมจะปรับเป็นตอนกลางคืนนะคนดูให้ชื่อว่าโอ้โหต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาตอนกลางคืนแล้วนะครับผมคนดูฮะอุ้ยเดี๋ยวนะ ผมขอลองแบบ monster เยอะๆเลยนะครับผมฮะผมจะวางเลยนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาละเข้าไปเลยข้างในว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ผมวางทั้ง Enderman ทั้ง skeleton ทั้ง creeper ทั้งเอ่อซอมบี้เลยนะเฮ้ยมันไม่สามารถเข้ามาได้เลยเนี่ยเป็นว่าการสร้างประตูในรั้วครั้งนี้นะครับผมเป็นเรื่องที่จริงฮะคนดูฮะปะ
เอาล่ะคลิปที่สามเขาบอกว่า Minecraft สิ่งที่คุณยังไม่รู้ เอ๊ะ snowman มันตัดหัวมัน โอ้โหทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วก็อะไรเนี่ย สร้าง iron golem เอิมทำไมอะตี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 อย่าบอกนะว่าสามารถซ่อมมันได้อะเฮ้ย อันนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย แล้วก็หน้าเหลี่ยม เอิม อะไรวะเนี่ย
เอาละครับผมท่านผู้ชมฮะดูเหมือนว่าคลิปที่สามของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบสิ่งที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับสามม็อบนี้ในเกม Minecraft อย่างงั้นเหรอโอ้โหเขาบอกว่าอันแรกเนี่ยก็คือในส่วนของ Snow Golem นะครับผมคนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าวาง snow block ไปแล้วก็วางในส่วนของฟักทองข้างบน มันก็จะกลายเป็น snowman นะครับผมคนดูฮะนี่ที่มันมีหน้าฟักทองติดมาด้วยนะ แล้วก็เขาบอกว่าในคลิปนะเออต้องใช้ในส่วนของที่ตัดขนแกะนะครับผมมาทำการคลิกขวาไปที่ snowman นะครับผมนี่มันจะ oh my god เดี๋ยวนะเอ้ยน้องโคตรหน้าตลกเลยอะทำไมปากมันเป็นอย่างนั้นน่ะตาก็ไม่ตรงกันอู้แล้วก็ตัวที่สองนะครับผมคนดูฮะนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านของเราเองนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ Iron Golem นะครับผมคนดูฮะนี่วางเหล็กไปเลยนะครับผมอ่าก็ในคลิปที่เขาบอกนะครับผมฆ่า Iron Golem เนี่ยมันได้รับ damage ใช่ไหมครับผมอ่าเราสามารถที่จะเอาแบบเหล็กที่เป็นแท่งๆเนี่ยสามารถซ่อมแซมมันได้นะครับผมอ่าปุ๊บอุ้ยรอยร้าวหายแล้วเหรอสองปุ๊บโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันค่อยๆหายจริง ๆด้วยสามปุ๊บนี่เฮ้ยสมบูรณ์แบบแล้วเหรอเอิมแต่อันนี้ไม่น่าใช่นะอันนี้มันน่าจะตุยไปแล้วนะแล้วก็ม็อบสุดท้ายของเราเลยครับผมคนดูฮะนั่นก็คือในส่วนของเจ้าตัวเอิมเขาเรียกว่าอะไรไอ้หน้าเหลี่ยมไหมเออผมเรียกมันหน้าเหลี่ยมนะครับผมเนี่ยมันต้องใช้ในส่วนของน้ำยาเอิมล่องหนป้าเออเนี่ย invisible นะครับผมโดยการแบบกดที่ขวาไปเพื่อปานะครับผมนี่แล้วก็ดูนะครับผมนี่เวลามันล่องหนแล้วเนี่ยมันจะเหลือแต่ข้างในนะครับผมที่เป็นใบหน้าของมันนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเอาเป็นว่าอันนี้เป็นเรื่องที่จริงนะครับผมคนดูฮะเราสามารถที่จะแบบเอิมรู้ได้ทันทีเลยนะว่าม็อบทุกตัวเนี่ยมันมีความสามารถ skill อะไรได้
เอาล่ะคลิปที่สี่ของเรามันคืออะไรเนี่ยโอ้โหเขาขุดหลุมลงไปแล้วก็วาง axolotl ไปสี่ตัวเอิมดูเหมือนว่าจะเป็นการอัญเชิญอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมนี่เอิมแล้วก็วาง diamond block ไปจุดไฟไปอย่าบอกนะว่าฟ้าจะผ่าอู้ฟ้าผ่าจริงด้วยเอิมแล้วข้างในมันคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย axolotl สีฟ้า oh my god
เอาละครับผมท่านผู้ชมฮะดูเหมือนว่าคลิปสุดท้ายนี้ของเรามันจะเป็นการอัญเชิญ axolotl สีฟ้าที่แบบเออไม่เคยมีในโลกนี้นะครับผมคนดูฮะเอิมแล้วทำไมข้างหลังผมมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่า axolotl เนี่ยถ้าเราทำการเสกหรือว่าเล่นเอาชีวิตรอดแบบปกติเนี่ยโอกาสในการเจอน้องเนี่ยมันอยู่ในถ้ำนะครับผมคนดูฮะโหมดสร้างสรรค์เนี่ยโอกาสที่แบบเสกเจอเนี่ยมันก็ยากใช่ไหมครับผม axolotl สีฟ้าก็เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะเหมือนในคลิปไหมครับผมอ่าการอัญเชิญ axolotl นะครับผมคนดูฮะก็ดูเหมือนว่าเขาจะขุดบล็อกตรงช่องสี่เหลี่ยมๆตรงนี้ไปสองบล็อกนะครับผมนี่แล้วก็วาง axolotl ไปสี่ตัวนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะนี่ดูเหมือนว่าเขาจะวางรอบๆอย่างนี้เลยนะครับผมเอิมแล้วทำไม axolotl มันทำไมมันมันมันว่ายวนอย่างนั้นน่ะลูกคือการวางแบบเอิมเขาเรียกว่าอะไรบล็อกเพชรนะครับผมมาปิดหัวปิดท้ายไม่ให้แบบอากาศมันเข้านะครับผมก็ดูฮะหนึ่งสองสามเอิมหวังว่ามันจะจริงนะครับผมคนดูฮะสามสองหนึ่งปุ๊บเอิมฮัลโหล มีฟ้าผ่าไหม Hello What the heck นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ผมโดน TikTok หลอกอีกแล้วเหรอ โอ้สุดเศร้าเลยนะครับผมคนดูฮะ คลิปนี้มันไม่จริงนะครับผมมันเป็นเรื่องที่แบบโอ้ปลอมมากเลยนะครับผมเราไม่สามารถที่จะแบบอัญเชิญเอ็กซ์ลอสีฟ้าได้นะครับผมคนดูฮะ เดี๋ยวนะ มันมายังไงวะเนี่ยไหนบอกว่าโอกาสในการเจอมันศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วนี่มันอะไร